สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ กำลังดูดขึ้นมาอยู่พี่น้องจ๋า ดูดหนองเด้อมื้อนี้ เขาสิแล้วก็มื้ออื่นเพิ่นได้งมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลี่หั่นล่ะ ดูดลงไปลี่เนาะ ปลาออกมาก็สิลงไปลี่พุ้น ดูดไล่เฮือนาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ดูดไล่เฮือนา เพื่อสิแห้งก็เฮือนายังบ่แห้งเด้พี่น้อง ดูดไล่เฮือนาไป สิงมอยู่แถวเฮือนานี่ก่อน หลานก็มางมซอย เพราะว่าบ่ได้บอกพี่น้องมาหลาย เพราะว่ามื้ออื่นจั่งสิบอกมาหลายนะพี่น้อง สิงมเฮือนา ดูดงมเฮือนานี่ก่อน แล้วกะเพื่อสิแห้งกะพุ้นแหละ มื้ออื่นตอนเช้าพอดีได้งมพอดี ดูดพอดี ทั้งดูดทั้งเอาเนี่ยพอดี 2 มื้อ 2 คืนเด้พี่น้อง ทั้งดูดทั้งเอาหนองปลานะ 2 มื้อ 2 คืนพอดี มื้อแลงก็สิได้งมแถวนี้แถวเฮือนา มื้ออื่นสิงมหนองนะพี่น้องเนาะ หนองก็มีสองหนอง อันนี้เป็นหนองใหม่ อยู่พุ้นเป็นหนองเก่า หนองใหม่ปลาหลายอยู่พี่น้อง อีพ่อกำลังอันอยู่ งมปลาอยู่ กำลังควัดให้น้ำไหลลงมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าดูดก็ใช้เวลาโดน รถเฮาก็มีต้องเป็นสองคันพี่น้อง ดูดจั่งสิทอบถึงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่จอนนี่ก็มาถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่ง มื้ออื่นสิพาพี่น้องมางม ปลาหลายคักเด้พี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ บวมขึ้นมานะ ฮะ เห็นบ่พี่น้อง ปลาขึ้นมาบ้วนน้ำนะ ปลาหลายคัก ปีก่อนปีกายนี่ขายได้ 3 ล้านปลาย แต่ปีนี้บ่ฮู้ได้เท่าใด ปลาบ่หลายส่ำปีกาย เฮาก็จ่งไว้อยู่ไว้กินแน่พี่น้อง ดูด ทางสิดูดหนองพุ้นนะพี่น้องเนาะ โอ้ ดูดอยู่พุ้นพี่น้อง หนองกว้างเติบ เป็นหนองเก่า หนองเก่าเอี้ยนหลายหลายเด้พี่น้อง เอี้ยนตัวใหญ่ตัวส่ำแขนส่ำหยังนี่ก็มีเอี้ยนนะ ถ้าเบิ่งได้เวลาหนองใหญ่แฮงนี่นะ ปลามันไหลลงมาหนองน้อยนะ ปลามันไหลลงมาหนองใหม่พี่น้องเนาะ คานเรือขึ้นมาน่ะเป็นตาสะออนเด้ ฮือๆๆ ซอยกัน ซอยกัน มื้อแลงไอ้เปิ้นว่าสิมาตึกกระดุงบ่ เพิ่นว่าเอาปลาน้อย บ่อึดแต่ปลาน้อยพี่น้อง จุ่มกระดึงลงนี่ ป๊าด ปลาหลายคัก พากันเฮือปลา พากันงมเฮือนานี่ แก้วได้นี่เฮือนานี่ ปลานี่ กำลังพากันซอยกันฮื้ออย่างเป็นอย่างดีพี่น้อง ใช้เวลาก็มื้ออื่นมันจั่งสิเอาแล้ว มื้ออื่นตอนเช้าน่าจะแล้วพอดี 2 มื้อกับคืนหนึ่งแหละพี่น้องเอานะ ตัวนี้เว้าผิด 2 มื้อ 2 คืนว่าซั่น 2 มื้อกับคืนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอานะ น่าจะเป็นมื้ออื่นตอนเช้า เอาแล้ว ดูดมื้อนี้ มื้อแลง กลางคืน แล้วก็มื้ออื่น มื้ออื่นตอนเช้ากันบ่แล้วดอก น่าจะสิสวยพุ้นแหละ พี่น้อง ปลาหนองเก่าก็หลายอยู่เด้ อันนี้เป็นหนองเก่า หนองเก่าเอี้ยนสิมักอยู่เด้ มันมีขี้ตมเป็นหยังหลาย พาพี่น้องชมความยาวของหนองนะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนเฮาสิลงงมมื้ออื่น มื้อนี้จอนนี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เด้อ เพราะว่างมก็งมมื้ออื่นพุ้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮือสิแห้งกะโดน ใช้เวลาโดน รถจอนนี่ต้องได้เอามาสองคันสามคันเด้อพี่น้อง เอามาแบบสำรอง เพื่อน้ำสิแห้งเนาะ เพราะว่าน้ำไฮ่นากะยังบ่แห้ง ยังหลายเด้ แล้วกะมาน้ำหลุมหนอง หลุมกะสองหลุมอีก ปลาก็เป็นตาทรงหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้ปลาน้อยหลายแฮงพี่น้อง เพราะว่าปลาน้อยบ่ลองบ่ลงไปเบิด ปลาน้อยค้างอยู่หลุมนี่หลายหลาย บรรยากาศเพิ่นซอยกันป้านพี่น้อง ให้น้ำไหลลงมาหนองพี้ ไหลลงไปหาโป้มเฮาพุ้นเนาะ ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆ พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เด้อ บ่ได้นั่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้งมเด้อมื้อนี้ มื้ออื่นจะค่อยมาลุ้นนำกันว่าได้หลายส่ำใดนะพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศการดูด มื้อนี้ก็มากับพ่อ ก็มากับหลานพี่น้อง พุ้นละแห้งพุ้นละจั่งให้ชวนพวกอาวพวกอีหยังพวกพี่น้องมางมนำกัน หน้าค่ำๆ มันถึงได้งมพี่น้อง งมแถวเฮือนาเด้ เฮือนามีปลาเด้พี่น้อง ปลาหลายคัก เอาปลาบ่อนพี่น้อง ค่ำๆ จะได้งมเฮือนา เพื่อให้นาเฮาสิแห้งเนาะ มื้ออื่นจะได้ลุก มื้ออื่นจะได้งมหนองพี่น้อง ดูดเบิดมื้อเบิดคืนก็จะได้งม น่าจะเป็นมื้ออื่นพุ้นละงม งมกะเฮือสิแล้วกะใช้เวลาโดนอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวนี้ก็สิไปซื้อพวกผักพวกอิหยังมาไว้พันเด้ พวกผักสลัด พวกข้าวเปาะข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ พวกผักหอม มาไว้พันปลา น้ำยังเหลือหลายกะด้อ น้ำไฮ่นา ดึงหญ้าดึงน้ำออกให้น้ำไฮ่นาไหลลงไป ให้น้ำไฮ่นาแห้งได้งมปลานะพี่น้องเนาะ น้ำมันออกบ่อนานแห้งนานแห้งเด้พี่น้อง ปลาบ่พ่อ ฮะ ปลาเด้พี่น้อง บ่ได้ทันได้งมเด้นี่ <laughs> ปานอันให้น้ำไหลไปซื่อก็ยังได้ปลาแล้ว ปลาเห็นบ่พี่น้อง ปลาหลายอยู่เด้ อีพ่อเขาได้งมเด้ ปานไฮ่นาซื่อๆก็ยัง ปานให้น้ำไหลลงไปได้ปลาแล้ว ปลาบ่ งมมาดูปลาฮะ พอได้ปิ้งบ่สู พอได้ปิ้งกินสวยเด้นี่ ฮะ พอได้กินสวยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ว้าย เปียกไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาลงอีก เอาอันเสียมเอาจกนะ ปลาดุกน้อย
เฮ้ กูว่าละ
เป็นหยัง
มึงดูหูหาวควาย มึงดู
เป็นหยังออก
มึงนี่ มึงนี่
ปลาออกวะ
เออ หูหาวอย่างมึงลุงก็มาเว้าเด้ โอ้
ได้ปลา ปลาออกแล้วพี่น้อง เอาหญ้ามาอัดแก้วพี่น้อง ได้ปลาค่อกับปลาดุกแต่ว่าออกแล้ว
แล้วปลาค่อออกครับ
มันก็ได้ปลาค่อบ่
ได้เลย
ออกเลยพี่น้อง อัดข้างๆพร้อมแก้ว เออ เงี้ยเข้าไป หูใหญ่ให้ใหญ่ว่า เพราะปลาอย่างออก ข้างๆนี่ก็หูใหญ่อยู่นี่
มีตาเล็บ ตาเล็บมือ
ปั้น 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 ปั้นให้อันแห้งก็ได้งมเลยพี่น้องบัดนี้ พาพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ แห้งจักหน่อยอย่างงมบ่พ่อ ยังน้ำยังหลายอยู่เนาะ งมมันดูแก้ว ได้ก็หัน
ปลาน้อย
โอ้ แถวพี้น้ำเหลือหลายเนาะ เอาจกมา เอาส่วนมาส่วนเนาะ พี่น้องเบิ่งน้ำไฮ่นาแหม น้ำไฮ่นายังหลายหลายเด้ ก็ว่าตัวนี้ว่ายังบ่ค่อยอยากดูดปานใดนะ อีพ่อค้านมานอนเฝ้าพี่น้อง เพิ่นมาลักเอาก็เลยดูดซะ น้ำไฮ่นายังหลายอยู่ น้ำไฮ่นาเบิ่งแหม ทางนี้กำลังป้านคันอยู่ ป้านคันสิมาดูดนี่เด้พี่น้อง สิมาดูดนี่อีก น้ำหั้นแห้งก่อน ให้น้ำขาดก่อนจั่งค่อยมาดูดนี่ ก็สิเปลี่ยนโป้มาตั้งพี้ได้บัดนี้ ให้น้ำไฮ่นาขาดก่อน แล้วค่อยมาดูดหนองเก่าก่อน แล้วค่อยไปดูดหนองใหม่ หนองหลุมเฮาก็มีสามหลุมพี่น้อง หลุมใหม่หั้น แล้วก็หลุมนี้ แล้วก็อีกหลุมหนึ่งอยู่เทิงพุ้น หลุมพุ้นเป็นเทิงหลุมโนนเนาะ บ่ค่อยมีปลาดอก เพราะว่าเอาไว้อันโป้มน้ำใส่ข้าวพี่น้องเนาะ ยามฟ้าแล้งยามอีหยัง จกไว้ซื่อๆ แต่ก็บ่ค่อยได้โป้มดอก ฝนตกดู ยามดำไฮ่ดำนาก็ได้ ไว้ใส่ตะกงตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นมาซอยพี่น้อง เพิ่นมาดูดซอย ป้านคัน
ป้านคันอาบน้ำ
ลอยเบิ่งดูปลา งมเบิ่งดูปลามีก็หั้น งมแล้วแม่ปลาฮะ อยู่บ่อนเจ้าป้านหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังสิบ่มี <laughs> เฮาก็สิเอาโป้มาตั้งนี่พี่น้อง แล้วก็ดูด แล้วก็จัดการได้บัดนี้
ปลาแห้งบ่หลาย
บ่หลายเด้ปลาเนาะ เป็นหนองเก่าเด้
ปลาใหญ่หลายหนองนี่แหละ
หนองนี่เป็นปลาอันดุกปลาอันหลาย หนองน้อยเพิ่นปลาค่อหลายพี่น้อง หนองนี่เอี้ยนเด้หนองเก่า โอ้โห ปลาบ้วนพี่น้อง พุ้น พุ้น ปลาบ้วน ไปไป งมงมงมปลา ปิ้งกินข้าวสวย จนยังเริ่มอยากกินข้าวดิพี่น้อง มากับอีพ่อแต่เช้าๆ พากันมาตั้งอัน พากันมาป้านคันมาหยัง เพื่อสิได้ดูดเพื่อได้หยังเนาะ เฮาคันบ่ดูดก็เพิ่นก็มาเอาเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องมาดูด อีพ่อว่าขี้คร้านมานอนเฝ้าว่าซั่น <laughs> หนาว มานอนเฝ้าเป็นไข้เป็นหวัดย้อน อีพ่อมานอนเฝ้าได้หลายมื้อแล้ว จนนี้ก็ให้บรรยากาศคร่าวๆ พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นะพี่น้องเนาะ งมกับพุ้นแหละ มื้อแลงงม มื้ออื่นเช้าไปได้งมหนอง มื้อแลงก็งมเพื่อนาซื่อๆ นี่แหละ
ตัวที่สองจับเอาบ่ทัน ตัวที่สองจับเอาบ่ทัน
แห้งแล้วก็งม ให้จะได้แต่ปลานี่ ปลาอยู่หนอง ปลาอยู่อันไฮ่นานี่ ปลาอยู่ไฮ่นาก็หลายเติบ ปีกายดูดนะพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่น มื้ออื่นได้งมหนองนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหนองเนาะพี่น้องเนาะ ตาสะออนปลานะ เวลาน้ำแห้งปลานะ ป๊าด เป็นสายเป็นสาย ปลาน้อยปลาใหญ่พันกันอยู่ คันว่าจอนนี่ว่าเอามื้ออื่นแล้วมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พากันลงเลยนะ
บ่ต้องเอาไปโต้ออกมาพี้นะ ปล่อยนะแม่ ดึงออก ดึงออก ตกน้ำมานี่นะ
โอ้เด้ ปลาสุกนี่ นี่สุก ปลาบ้วนอยู่นี่ นี่สุก สุก งมมึงไม่มีก็นี่ บนพักคีบมาหั่นนะ จักโตแล้วปลาแก้ว จักโตแล้ว หั่นแหละ มีก็ปลา มีปะ เมื่อกี้นี่บ้วนอยู่ ไปสวนเอาปลาได้ก่อนแก้ว
ปลาน้อย
กันปลาน้อยพี่น้อง กันเอาปลาได้อยู่แล้ว ปลาสิไหลไปเด้ ไปน้ำแห้งค่อยงมก็ได้ น้ำแห้งเราได้เหรอปลานี่
ปลาพุ่น โอ้ย รถพุ่น ไปมาเมื่อกี้
ขุด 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 ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ห้าวหันขนาด
บ่ต้องเอาตันนะ ย่ามัน บ่ต้องเอาตันนะ บ่ต้องเอาตัน บ่ต้องเอาตัน เอาอย่าพี่ลงไป ไปเองนี่ก่อน
น้ำไหลลงไปดีครับพี่น้อง คือขนาดสิแห้งก็แม่นธรรมดา มื้อแลงพุ้นละนี่ ฟ้าวแห้งฟ้าวงมกินปลา อยากกินข้าวเลยพี่น้อง <laughs> สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่แหน่พี่น้องเอ้ย สุดท้ายจอนนี่ก็กราบคำว่าสุขสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ